ขอนนี้นะครับว่าของป้าเขาจะได้ไหมเพราะว่า กดหกสิบมา จะเห็นฟรีเกมไหม วันนี้ลงมาอีกลายแล้วนะ เงียบจิ๊บ เงียบจิ๊บ ไม่ตกไม่เต้นให้เลย กดเบรกเท่าไหร่ สามสิบ ห้าสิบ เออไอ้นี่ก็ไม่ยอมลง นะ เคาะ <laughs> เอ๊ะป้าเห็นแล้วสี่ช่องพอลดลงมาสามสิบบาทกดสองครั้งมันลง อันนี้ของป้าป้าจะเรียกไอ้ ตัวไหน สีแดงเนาะ โอ้สิบห้าก็คือสีดำครับ อันนี้ของป้าเขานะครับขอให้ได้ทุนตอน ตอนกดกดหกสิบบาทมันไม่ลงนะเนี่ยมันลงให้ตอน ตอนตอนกดสามสิบบาทนะฮะ จะดูจะดูนะว่าเขาจะแจกเท่าไหร่ <laughs> เอาดูนะครับดูนะครับว่าเขาจะแจกเท่าไหร่อันนี้ผมจะไม่กดลันเลยนะ ซุ่ม
ซุปหน่อไม้จีนนะไม่ใช่ซุปหน่อไม้ลาว
กินป้า ฝากฝากป้าสีดำเนาะป้าเนาะ ป้าเขาให้เรียกสีดำครับเพราะเป็นของเขาฮะ ขอให้จะได้ทุนคืนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลงมากดน้อยแล้วอะ อ่ะบางบางทีมันก็ไม่จ่ายอ่ะขอให้ลงทีเถอะ ไม่แล้ว เอาดูครับโจ๊กไม่วิ่งเลยป้าเอ้ย ลงเต็มลายให้สกันเถอะ ไม่โจ๊กไม่ลงเลย
โจ๊กแจ๊ก
ไม่ลงเลย อ้าวลงให้ตัวหนึ่งเชื่อมไหม
พี่จะกินเปล่า
กินโอ้ยได้เต็มลายป้าได้เหรียญเต็มลายป้าได้แปดร้อยคูณห้าสี่พัน เออป้าเอา ดีใจ <laughs> ป้าไม่ขาดทุนแล้ว ของป้าเขา ผมผมอยากเห็นฟรีเกมผมผมก็เลยยั่วให้เขา ใส่ อ้าวเห็นสี่พันแน่ๆครับสี่พันกว่า นี่ที่นี่เขาจะมี <laughs> มีข้าวตามมาส่งนะครับนี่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 อาหารบริการฟรีครับ ตามเลี้ยงตลอด เดี๋ยวผมจะให้ดูสถานที่จริงนะเขาจะเป็นแบบนี้ อะไรอีกแล้วเหรอพี่เจมส์ ไม่ตู้นั้นไหม ตู้นั้นได้อีกแล้วเหรอ อันเก่าเหรอ อ๋อทำไมให้มันหมุนอยู่ล่ะ อ่าดูนะครับตู้นี้ได้อุ้ยได้อีกแล้วไม่เต็มลาย อุ้ยเต็มลายป้า ป้าได้เต็มลายอีกแล้วป้า เสียดายต้นหกสิบบาท เออลดลงมากดสามสิบสองครั้งแม่งได้ฟรีเจม ไม่แน่ถ้ากดหกสิบตัวนี้มันจะไม่ใช่สี่พันนะครับมันจ่ายมันจะเป็นแปดพันกว่าเก้าพันแล้ว อุ้ยแต่ดีใจมากครับเพราะว่า กด กดให้ป้าเขาเพราะว่ามันไม่ขาดทุนก็คือดีใจครับเพราะว่าคงทุนป้าก็สองพัน เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูดูสุดเลยนะครับว่าเขาจะแจกเท่าไหร่นี่ที่ว่าแจกเยอะนะครับเบสนี่เบสสามสิบเห็นยังครับ นี่เบสสามสิบนะครับ อันนี้ก็คือสี่พันเก้าแล้วที่เขาให้ตอนนั้นผมกดเบสตัวนี้คือหกสิบนะครับแต่มันไม่ลงอ่ะ ป้าเต็มอีกเอ้าไม่เต็มป้าเต็มลายอีกแล้ว ขาดเก้า เหลืออีกสองครั้งครับลุ้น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  ขอหกพันขอหกพันขอหกพัน กูดังอยู่คนเดียว เมื่อก่อนเขาไม่ถ่ายวิดีโอตอนนี้เขาให้ถ่ายผมก็เลยถ่ายครับ ขอปันลูกขอปั้น ป้ามาลีไปไหนเนี่ย เออเดี๋ยวรอป้ามาลีมา อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ขอหกพันป้าถึงหกพันแน่ๆป้า ถึงหกพันแน่ๆ อันนี้ทุนทุนที่ผมใส่ไปพันหนึ่งแต่ว่ามันมันมันไม่ได้ครับคือสละให้ป้าป้าเต็มลายป้า ป้าเอเต็มลาย วู้ย ป้ามาลีมานั่งรถมานั่งรถ ของป้าได้เยอะชี้หายเลยอิจฉาจังเลย ป้ามาลีเดี๋ยวจะบอกอะไรแป๊บไม่เป็นไรเดี๋ยวจะบอกให้เจมจบก่อน
เคล็ดลับไอ้เนี่ยเหรอ top secret นะ
ฮะ
Top secret นะ
ไม่ฮะ อันอันนี้ผมโล่งแล้วนะครับเพราะว่าที่กดนี้คือเงินป้าสองพัน <laughs> ผมกลัวเงินเขาหาย หกพันเก้าเจ็ดพันแล้วเฉพาะตัวใหม่ <laughs> ผมกลัวเงินเขาหายสองพันครับได้มาโคตรโล่งเลย <laughs> จะดูนะ ป้าป้าขอทุนคืนพันไม่ได้เหรอที่หยดเลี้ยงไว้อ่ะ <laughs> ผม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 หยอดไว้พันหนึ่งอ่ะขอทุนคืนไม่ได้เหรอ
เออคืนทุนคืนทุน
ป้าป้าให้เจ้ะผมขอเลยเลยครับ
จบแล้วเว้ย จบเจ็ด
เจ้ได้ได้เจ็ดพันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกดเอาตัวนี้ออกไปเพราะว่า มันจะมองเห็นตัวนี้เยอะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นะถ้าเราค้างไว้คนที่จะเห็นที่เจ็ดพันเก้าคนอื่นมาจะไม่อยากกด แล้วผมจะกดเอาตัวนี้มาเป็นเลขหนึ่ง อ่าโอเคเอาออก
อ๋อสตาร์ทเริ่มต้นใหม่
ไม่ฮะพอออกแล้วเพราะว่าได้คืนให้ป้าเนี่ยผมโล่งนะฮะเพราะว่านี่เงินป้ามาลงสองพันนะครับได้แปดพันได้กำไรหกพันเนาะ สรุปแล้วผมขอป้าเขาคืนพันหนึ่ง
ไม่เอาเอาพริกเอาดังออก
<laughs> เอาออกนะฮะ อ่าอันนี้อันนี้ก็คือนี่นะครับยอดที่ได้ เป็นถ้ารวมที่ผมแช่ไว้พันหนึ่งทุนมันสามพันนะครับ อันนี้เป็นยอดที่ได้เท่าไหร่แปดพันก็ได้กำไรห้าพันหกเนาะ อ่ามันก็มีของแจกของไม่แจกอย่างนี้เลยครับ